ถ้าคุณสามารถรู้แนวโน้มล่วงหน้าของตลาดได้ คุณคิดว่าคุณจะสามารถทำเงินได้มากขนาดไหน วันนี้ค่ะ jolyne จะมาทดสอบเครื่องมือที่ชื่อว่า Sentiment Dashboard ค่ะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาสามารถวิเคราะห์แนวโน้มของสินทรัพย์ได้มากถึง แปด ตัวในเวลาที่พร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า Sentiment Dashboard จะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์แนวโน้มได้อย่างแม่นยำจริงไหม และไม่ใช่แค่นั้นค่ะ jolyne จะมาทดลองใช้เครื่องมือ Sentiment Dashboard ให้กับทุกคนดูและ Backtest เหมือนที่เทรดจริงเลยค่ะ และถ้ามัน work เราจะสามารถทำกำไรได้หลักหมื่นภายในไม่กี่นาทีก็ได้ค่ะ และวันนี้นะคะ jolyne จะทดลองใช้เครื่องมือ Sentiment Dashboard แบบ Real Time และถ้าเครื่องมือนี้นะคะ ช่วย jolyne สามารถทำกำไรได้ เราจะมีแจกคลาสเรียนเทรดฟรีหนึ่ง week ค่ะ ให้กับผู้ชมที่มาคอมเมนต์แล้วก็ติดตั้งเครื่องมือ ที ที เอส กับ jolyne ค่ะ และถ้า jolyne พลาดทุกคนอยากให้ jolyne ทำอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลย ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่ม back test กันนะคะ เราก็มารู้จักกันก่อนว่าเครื่องมือ Sentiment Dashboard เนี่ยมันคืออะไร และ Sentiment Dashboard นะคะ จากที่อ่านเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อลดความซับซ้อนในการวิเคราะห์และแสดงแนวโน้มของตลาด เป็นรูปแบบของตารางและกราฟค่ะ ให้ในรูปแบบของเข้าใจง่าย และที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยสามารถดูสินทรัพย์นะคะ ได้หลายสินทรัพย์ แปด ตัวด้วยกันในระยะเวลาพร้อมกันค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า Sentiment Dashboard เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ซึ่งอย่างที่เขาบอกนะคะว่าเขาเนี่ยสามารถวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดได้แบบ real time และ Sentiment Dashboard นะคะจะแสดง สาม แนวโน้มหลักค่ะ หนึ่ง ค่ะ Ascending ตลาดขาขึ้น สอง ค่ะ Descending คือตลาดขาลง และ สาม ค่ะ Consolidation นะคะ หรือ Sideways นั่นเอง ให้จำง่ายๆค่ะว่าสีเขียวคือ Uptrend สีแดงคือ Downtrend และสีเทาคือ Sideways นั่นเองค่ะ และเราสามารถเปลี่ยนแนวโน้มของสินทรัพย์ที่เราต้องการที่จะดูได้ค่ะ ให้ไปที่ตั้งค่าและเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ Sentiment Dashboard นะคะ จะช่วยให้เราสามารถหาโอกาสในการเทรดได้ง่ายขึ้น พูดง่ายๆก็คือมันช่วยให้เราสามารถตัดสินใจเทรดได้เร็วขึ้นและแม่นยำขึ้นนั่นเองค่ะ ถึงเวลาทดสอบจริงกันแล้วค่ะ jolyne นะคะจะเลือกสินทรัพย์ทั้งหมด สาม คู่เพื่อที่จะมาทดสอบ Sentiment Dashboard ของเราค่ะ ว่ามีความแม่นยำมากน้อยขนาดไหน และตัวแรกค่ะที่ jolyne เลือกมานะคะ คือ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอ็กซ์ ดี หรือทองคำนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากระดานของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอ็กซ์ ดี ค่ะ หรือทองคำนั่นเอง จากที่เห็นนะคะ Sentiment Dashboard ของเราบอกว่า เอ็กซ์ เอ ยู เอ็กซ์ ดี เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นเทรนขาขึ้นค่ะ ดูจาก Time Frame เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ เอช วัน นะคะ ตอนนี้กำลังเป็น Sideway อยู่ แต่ Time Frame เอช โฟร์ นะคะ กับ Day วัน เนี่ยเขาเริ่มเป็น Up Trend แล้ว แสดงว่าอาจจะมีแนวโน้มนะคะที่ตลาดจะเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างอ่าตอนนี้นะคะเกิด change of character นะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเกิดขึ้นแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ jolyne จะใช้ควบคู่กันก็คือ ที ที เอส นั่นเอง อ่ะไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะเกิดสัญญาณ B O S เกิดขึ้นค่ะ เป็นการ break of structure นะคะ หรือว่าเป็นการ confirm แล้วว่าเทรนเนี่ยมีแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นต่อ เรียบร้อยค่ะ ก็คือเป็นไปตามที่ Sentiment Dashboard บอกเลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาขึ้น เดี๋ยวลองดูอีกสักตัวแล้วกันค่ะ ซึ่งเทคนิคที่ jolyne จะใช้ Sentiment Dashboard นะคะ jolyne จะใช้ควบคู่กับ ที ที เอส ค่ะ หรือว่า Trend Tunnel Strategy นะคะอ่ะเราจะเห็นแล้วว่าเกิดสัญญาณ CHoCH นะคะ เงื่อนไขในการใช้ ที ที เอส นะคะ ก็คือต้องมี CHoCH และเกิดสัญญาณ B O S Confirm ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะเริ่มเข้าออเดอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ดูนะคะ Sentiment Dashboard บอกกับเราว่า Time Frame เอ็ม สิบห้า ถึง เอ็ม หนึ่ง นะคะ เป็น Up Trend เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็น Up Trend จริงไหมตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากราฟยืนเหนือเส้น Tunnel Line แล้วนะคะเกิดสัญญาณ long เรื่อยๆนะคะ long ก็คือให้ buy นั่นเองค่ะ C long ก็คือ continue buy นะคะ เกิดสัญญาณ B O S อีกแล้วค่ะ เกิดสัญญาณ B O S อีกแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการ confirm นะคะ confirm trend นั่นเองว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปค่ะ แล้วเกิดสัญญาณ long อีกแล้วค่ะอ่ายืนเหนือเส้น Tunnel Line แบบนี้เลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่กราฟเนี่ยวิ่งอยู่ในเส้นของ Tunnel Line ก็เรียกว่าเป็น sideway นั่นเองค่ะ โอ้เกิดสัญญาณ B O S อีกแล้วค่ะอ่าเรียกได้ว่าถ้าจะใช้เครื่องมือ Sentiment เนี่ยจะต้องมี ที ที เอส ควบคู่กันด้วยจะ work มากๆเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อ่ะ backtest พอหอมปากหอมคอให้ได้รู้จักกับเครื่องมือ Sentiment Dashboard กันมากขึ้นนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ jolyne จะเลือกใช้ Onda ตลอดเลย เพราะว่ามันคล้ายกันกับโบรกเกอร์ที่ jolyne ใช้อยู่นะคะ ก็คือ Connext นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวอีกสักตัวแล้วกันค่ะ และนี่จะเป็นหน้าตาของเครื่องมือ ที ที เอส นะคะ เราจะเห็นเลยว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมมากๆ บอร์ดทั้ง B O S ทั้ง CHoCH มี Tunnel Line แล้วก็มี Signal ให้กับเรานะคะ แล้วก็เห็นเลยว่าเป็นเทรนด์แบบชัดเจนแล้ว ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะคะจะมี win rate ที่สูงนะ ถ้าเราใช้ในสภาวะที่กราฟเป็นเทรนด์นั่นเองค่ะ อย่างช่วงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ที่หนักมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลอง back test กันนะคะ สักช่วงไหนดี ช่วงเอ่อช่วงนี้แล้วกัน และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้ากระดานเทรดของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ค่ะ และเครื่องมือ Sentiment บอกกับเราว่า Time Frame ส่วนใหญ่นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มของ Down Trend และ ที ที เอส นะคะ ตอนนี้กราฟเนี่ยอยู่ใต้เส้น Tunnel แล้วค่ะ เรามา back test กันว่ามันจะมีแนวโน้มเป็นยังไงต่อไปค่ะ เกิดสัญญาณ B O S นะคะ เป็นการ confirm trend ค่ะว่า โอเค เทรนด์มีแนวโน้มที่จะเป็นขาลงนะคะ อ่า เกิดสัญญาณ short นะคะ ให้ sell โอเค ประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเครื่องมือ Sentiment Dashboard พอเข้าใจการใช้งานคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ แต่บอกก่อนเลยนะคะว่ามีเครื่องมือที่ใช้งานง่ายกว่านั้นอีกค่ะ ถ้าทุกคนนะคะอยากสามารถวิเคราะห์แนวโน้มให้แม่นขึ้น โดยที่ไม่ต้องเฝ้าจอทั้งวัน บอกเลยว่าเครื่องมือตัวนี้ต้องมีติดไปคู่กันค่ะ ก็คือเครื่องมือ ที ที เอส นั่นเอง ซึ่งเครื่องมือ ที ที เอส นะคะ หรือว่า Trend Tuna Strategy จะมีสัญญาณให้กับเราค่ะ บอกจุดซื้อจุดขายแบบอัตโนมัตินะคะ แจ้งเตือนบน Discord แล้วก็ TradingView ค่ะ ที่สำคัญค่ะ สามารถใช้ได้หลายสินทรัพย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคริปโต หุ้น ทองคำ น้ำมัน คู่เงินค่ะ และเหมาะนะคะกับสภาวะที่ตลาดเป็นเทรนด์แบบชัดเจนนะคะ และเหมาะกับสาย run trend ด้วยค่ะ และสิ่งที่ทำให้ ที ที เอส นะคะ ใช้งานง่ายก็คือ ที ที เอส เนี่ยมี Tuna Line ให้นั่นเองค่ะ พูดง่ายๆค่ะ ถ้าทุกคนติดตั้งเครื่องมือ ที ที เอส คู่กับ Sentiment Dashboard คู่กัน จะช่วยให้การเทรดของคุณนะคะ ง่ายขึ้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากลองใช้เครื่องมือ Sentiment Dashboard Jolyne ก็มีแจกอยู่ใต้คลิปนี้แล้วค่ะ ทุกคนสามารถดูขั้นตอนในการติดตั้งเครื่องมือทั้ง สิบ เครื่องมือที่ jolyne แจกฟรีในคลิปวิดีโอก่อนหน้าได้เลยค่ะ หรือใครที่มี ไลน์ โอ เอ ของ jolyne ก็สามารถกดรับที่ Rich Menu ได้เลยค่ะ จบกันไปแล้วค่ะกับการทดลองใช้ Sentiment Dashboard และ ที ที เอส แบบ Real Time และทุกคนคิดว่า Sentiment Dashboard เนี่ยแม่นแค่ไหนคะ หรือมีเครื่องมือตัวไหนที่อยากให้ jolyne ทดลอง Backtest ให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอข้างล่างได้เลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย